นมาคุย
ตื่นมาคุย ว้าว ความน่ารักของเธอนั้นมันเด้งโดด ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์แค่เธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรโคตร
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนคิดตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you
เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้เธอแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีจะอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเผลออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดไม่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเลยเจอตัวแม่เต็มเต็ม
เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตอมลุกมากถูกคนสวยมาโยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยาก
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนคิดตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you
เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้เธอแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีจะอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเผลออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดเป็นกิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเลยเจอตัวแม่เต็มเต็ม
โอ้โหโอ้โห
มีโปรโมชั่นดีๆความโสดอย่างเงี้ยไม่มีมาบ่อย ไม่ได้มาเชียร์เรตติ้งยืนยันจริงๆ
โอ้โห
ไม่ได้มาอ่อย อยากขออีเมล WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อย บอกเลยนะจุดจุดๆนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูอ่ะมีน้อยแล้วนะคะ พูดเลย อย่าหยอดนะ เดี๋ยวหยอด
โอเค
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมฮะ โอ้
มามา
พร้อมกัน ว่า
ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยแต่กิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาใจย่อยย่อยย่อย ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดเป็นกิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาใจย่อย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  เซ็งเลยเจอตัวแม่เต็มเต็ม
เต๋าคชา
af9 นะคะไบรท์เนส af9 ค่ะ
สวัสดีครับ แหมตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเนสจะได้ร้องหรือเปล่า แล้วก็รออยู่ถือไมค์เดินไปเดินมา
มาเต้น
เนสร่อนอยู่มาร้องตอนท้าย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่คู่จิ้นสองคู่ น้องเต๋ากับน้องคชา
ครับ
แล้วก็น้องเนสกับน้องไบรท์
ครับ คุณบอกว่าอะไรเมื่อกี้ก่อนเข้าโฆษณาว่าอยากให้เต๋ากับ
อยากให้เต๋ากับคชาหอมกัน
เฮ้ย
เพราะว่าคู่จิ้นคู่จิ้นก็ต้องหอมกัน จริงๆทุกทุก
ไม่มา
หอมกันหน่อยก็เป็นคู่จิ้นคชาคชาหน้าเดียว
ครับ
นี่คือมีความสุขหรือง่วงหรือว่า happy หรืออะไร
happy มีความสุขดี
ถ้ามีความสุขก็หอมเต๋าหน่อยสิเช้าๆเร็วๆกอดกันก็ได้เอากอดกันหน่อยเร็วๆกอดกอดกันเพื่อนกันอ่ะ
เอา
ได้เพื่อนกันทำไมก่อนไม่ได้
อันนี้คู่จิ้น
ต้องไปดูในคอนเสิร์ตต้องไปดูในคอนเสิร์ต
ทำไมถึงเป็นคู่จิ้นอ่ะ
ด้วยด้วยความที่เราอยู่ในบ้าน เอ เอฟ สามเดือนฮะ
ค่ะ
ไม่เจอใครเลยครับ เจอหน้ากันสองคนเนี่ยฮะ
อยู่กันสองคนในบ้านเหรอคะ
อะไรครับ
รักกันเองเหรอ
ไม่ได้รักกันเองแฟนคลับเขาจิ้นผมไอเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกอะไรเงี้ยฮะคือแฟนคลับเขาจิ้นอยู่ข้างนอก แล้วเขามาเชียร์เรา
แต่พฤติกรรมเราก็ด้วยนั่นแหละ อยู่ในบ้านเราก็เออก็อะไรก็อะไร
อยู่กันสองคนไง
คชาก็อะไรก็เต๋าอย่างเงี้ย พับผ้าให้พับเกงในให้
ไม่ใช่มันไม่มีไม่มี
แต่งเรื่องเหรอ
ไม่มีแต่งเรื่องครับแต่งเรื่อง
แต่ทีนี้พยายามจะจิ้นกันจนจบ เอ เอฟ แล้วหลายปีไปไม่รอดแล้วไงอ๋อมันมันจิ้นกันไม่ลงแล้วตอนนี้มันกลายเป็นเพื่อนรักกันไปแล้วนะฮะแต่ล่าสุดเนี้ยก็มาร่วมคอนเสิร์ตกัน แต่ก็ไม่ใช่แค่คู่นี้คู่เดียว อีกคู่หนึ่งก็ก็จิ้นเหมือนกัน
จิ้นเหมือนกัน
ใช่ไหม
เขาก็จิ้นให้เหมือนกันนะฮะ
แล้วอันนี้อันนี้เขาจิ้นกันแล้วแล้วเป็นความจริงไหมอะคะ
โอ้ไม่
แบบ
อ๋อเป็นเพื่อนกันค่ะ
แหมแหมแหม
จริงป่ะจริง
แหมอะไรแหมอะไร
คือเขาอะไม่พูดเรื่องของเขาหรอกแต่เราช่วยเมาส์หน่อยสิเท่าที่เราเห็นมองเข้าไปเนี่ยเขาฮีฮะกันมา
เรียนคณะเรียนคณะออกออกมาจากบ้านนะครับ เรียนมหาลัยเดียวกัน
เออ
ลงตัวเดียวกัน
สอบเหมือนกัน
สอบเหมือนกัน เนี่ยสี่ปีอะไรนะ
สี่ปีก็เรียนด้วยกันตลอด
สี่ปีอยู่ด้วยกันตลอดเลย
อ๋อเหรอ
นี่
เรานี่เมาส์เหมือนผู้หญิงเลยนะเต๋า
อะไรครับ
จีบปากจีบคอจีบปากจีบคอ
ขี้เมาอ่ะ
ไม่ก็เพื่อนกันครับผมช่วยกันเรียนอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเผาเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเผาเยอะกว่านี้แน่นอน
นี่ล่าสุดนี่จะมี Virgin ชื่อ Virgin Fin ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ Virgin
Virgin นะ Virgin
Virgin
เรานึกว่าเป็นนึกว่าเป็น Virgin นึกว่าอะไร Virgin Fin Concert ไหนนะวันเสาร์ที่
ครับผม สิบแปดครับ
สิบแปดมิถุนายนค่ะที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะ
ครับ
มีกี่คู่จิ้นนะจ๊ะ
มีสี่คู่ค่ะ
อ๋อมีอีกสอง
ใช่มีอีกสองเป็นคู่ใหม่ของบ้าน AF เลย
หญิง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 
นี่
นี่
จะเป็นคู่เอ็มน้
น้อง
อืม
AF สิบเอ็ด แล้วก็จะเป็นมาริวเบน AF สิบสอง ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วคอนเสิร์ตมีกี่โมงอะคะ
ประตูเปิดห้าโมง
ประตูเปิดห้าโมงครับใช่ครับ
ครับผม
แล้วประตูปิด
เริ่มน่าจะหกโมง
ใช่ครับ
ประตูเปิดห้าโมงนะห้าโมงสิบห้าห้าโมงสิบห้าปิดแล้วพอ
ปิด เดี๋ยว
เร็วถ้าเข้าไปได้เจ็ดคนก็ดูแค่เจ็ดคน
ไม่ไม่ไม่ดูได้อยู่
ไม่ใช่อย่างนั้น
นี่จะบอกว่าเรามีเรามีบัตรใช่ไหมฮะเรามีบัตร Virgin Fin Concert มาแจกด้วยนะฮะติดตามกติกาได้ที่หน้า Facebook ของเรานะเข้าไปที่ Facebook ที เอ็ม เค Live เดี๋ยวเราจะบอกคุณว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง คุณเข้าไปกดไลค์หรือว่ากด Follow ทางโซเชียลของตื่นมาคุยได้ยังครับ รีบเข้าไปด่วน Facebook ก็คือ ที เอ็ม เค Live และ Instagram ก็คือ ที เอ็ม เค Live เช่นเดียวกันนะครับมาต้องบอกว่าเต๋าช่วงนี้เราซี้กัน
ฮะ
เพราะว่าเรา featuring กันอยู่ช่วงนี้
อ๋อเหรอเจอกันบ่อยเหรอ
ไม่ได้ featuring แบบนั้นคือร่วมงานกันอยู่
งานอยู่ร่วมงานอยู่
เจอกันที่ไหน
เราเล่นเป็นพระเอกละครเขาเล่นเป็นพระรอง
อ๋อ
ต้องติดตาม
ต้องติดตามต้องติดตามครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
Princess Hour ครับ
อ๋อ
อ่าครับผม
มันเป็นซีรีส์เกาหลีไงอ้น
เออเออ
แล้วก็มาทำรีเมคแบบไทยใช่ป่ะ
นี่ตัวเด่นเลยนะ แต่ไม่บอกว่าเป็นใครแต่ว่าเด่นมาก
เด่นเลยใช่ไหม
เด่นกว่าผมอีก
จริงหรือเปล่า
ตอนรู้ว่าเต๋าเป็นพระเอกเราเล่นทันที
โอ้โห
ตอนรู้เป็นพระเอกเราเล่นทันที
เรื่องอะไรนะอีกทีนึง
Princess Hour
Princess แล้วใครเป็น Princess เต๋าเหรอ
เปล่าวอดอเป็นวอดอเป็น
นี่ก็เป็น
ใช่เราเป็นเจ้าหญิงเองแล้วเขาเป็นเจ้าชาย ให้ให้ติดตามเร็วๆนี้แล้วกันแต่ว่าฝากหน่อยแล้วกันชอบคอนเสิร์ตเดี๋ยวให้ใครฝากนี่คชา
ตัวแทนตัวแทน
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคอนเสิร์ต AF Virgin Fin Concert ครับ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ ก็จองบัตรได้ที่ All Ticket นะฮะ แล้วก็ Counter Service ครับ วันที่ สิบแปด ไปเจอกันที่ Thunderdome เมืองทองธานีครับ
คือคชาก็เป็นบุคลิกอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เขาไม่อยากให้ไปนะเขาจะเป็นคนเฉยๆอย่างนี้เขาจะไม่แบบว่าไปเจอกันที่โน่นที่นี่เขาจะไม่อย่างนี้ไปเจอกันก็แล้วกัน
วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆจากเพชรบูรณ์ด้วยนะครับที่แวะมาดูรายการเราแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย